ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านของเราหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะซึ่ง นะคะเนื้อหาของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ นะสิ่งแรกเลยที่ต้องรู้จักก็คือที่ตั้งของประเทศนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ คือแดนนะคะเป็นดินแดนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ของทวีปเอเชีย ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศนะคะเราแยกออกเป็นสองกลุ่มค่ะ ค่ะสิบเอ็ด ประเทศแยกออกเป็นสองกลุ่มก็คือ ประเทศที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรผืนแผ่นดินใหญ่ และประเทศที่เป็นเกาะหรือว่าหมู่เกาะค่ะไหนลองบอกคุณครูสิคะว่าประเทศที่ตั้งอยู่ในบนคาบสมุทร หรือว่าแผ่นดินใหญ่เนี่ยค่ะ วงศธรทีประปานค่ะมีประเทศอะไรบ้างคะมีคาบสมุทรแผ่นดินใหญ่
ประเทศเมียนมาครับ
เมียนมาสองค่ะ
ประเทศไทยครับ
สามค่ะ
ประเทศลาวครับ
ครับสี่ค่ะ
ประเทศกัมพูชาครับ
ห้าค่ะ
ประเทศเวียดนามครับ
หกก็คือประเทศ
มาเลเซียครับ
นะคะส่วนประเทศที่เป็นเกาะหรือว่าหมู่เกาะค่ะประพังกรลูก
ประเทศอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียสองค่ะ
ประเทศสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์ค่ะสามค่ะ
ประเทศบรูไนครับ
บรูไนค่ะสี่
ประเทศฟิลิปปินส์ครับ
แล้วก็ห้าสุดท้ายก็คือติมอร์เลสเตใช่ไหมคะ
ประเทศ
โอเคนะคะ แบ่งออกเป็น แยกออกเป็นสองกลุ่มนะคะทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศนี่คือที่ตั้งของประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นะคะมีประเทศนะคะนี่คือแผนที่นะคะ ที่ตั้ง นะคะประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะธัญลักษณ์ค่ะ ธัญลักษณ์เพชรชลทานค่ะ
ค่ะ
สีชมพูนี่คือประเทศอะไรคะ
ประเทศเมียนมาค่ะ
เมียนมาค่ะเราสีเหลืองนี่คือที่เราอยู่คือประเทศ
ไทยค่ะ
อ่าประเทศไทยนะคะต่อมาค่ะสีเขียวค่ะประเทศอะไรคะสตัง สตังมาสุข ไม่ได้ยินเสียงนะคะ
ครับ ได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินแล้วครับลูกนี่คือประเทศอะไรคะ
ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
ประเทศลาวครับผม
ประเทศลาวครับผมโอเคค่ะต่อไปค่ะลูกขาสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลทันไหมครับ ไหมคะ สีน้ำตาลค่ะ
ประเทศ เวียดนามครับ
เวียดนามนะคะเวียดนามโอเคนะคะต่อมาค่ะตรงนี้ค่ะติดต่อ ลงมาจากเวียดนามคือประเทศอะไรคะ ใครทราบ
กัมพูชา
อะไรนะคะ
กัมพูชา
กัมพูชาครับ
กัมพูชานะคะกัมพูชานั่นก็ใช่สีม่วงค่ะนั่นก็ใช่
มาเลเซียครับ
อ่าอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยคือมาเลเซียอันนี้อยู่บนพื้นใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่อยู่บนพื้นดินไม่ได้อยู่ที่หมู่เกาะนะคะก็มี เมียนมีไทยเราหนึ่งแล้วใช่ไหมคะมีเมียนมาสองสามอะไรคะ ลาวสี่ เวียดนามห้า กัมพูชาแล้วก็หกมาเลเซียนะคะนี่คือประเทศประเทศเพื่อนบ้านแล้วที่ติดต่อกับประเทศไทยของเราก็คือทิศเหนือติดกับประเทศอะไร เมียนมาแล้วก็
เมียนมา ลาวครับ
นะคะต่อเดินนะคะทิศตะวันออกค่ะติดต่อกับสีฟ้ายาวมาเลยสีเขียวยาวมาเลยคือประเทศ
ลาวครับ
ลาวแล้วก็
กัมพูชา
กัมพูชาครับ
ค่ะส่วนทิศตะวันตกของประเทศไทยติดต่อกับเพื่อนบ้านเนี่ยยาวมาที่ยาวจากเหนือลงมาเลยตะวันตกคือประเทศ
เมียนมาครับ
เมียนมา
เมียนมาและประเทศไทยของเราติดต่อกับเพื่อนบ้านทางทิศใต้ข้างล่างสุดคือประเทศ
มาเลเซียครับ
มาเลเซีย
โอเคครับผมเยี่ยมมากครับจากนั้นค่ะประเทศที่ตั้งอยู่หมู่เกาะมีอะไรบ้างหมู่เกาะนะคะหนึ่งประเทศ อ่าตรงนี้ค่ะ
อินโดนีเซียเอ่ออัน
สิงคโปร์
คืออะไร
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์ต่อไปค่ะถัดมา
อินโดนีเซียครับ
อินโดนีเซียครับ
ต่อไปค่ะลูก อ๋อตรงนี้ดีกว่าแล้วข้างบน
ติมอร์เลสเต
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะครับ
ฟิลิปปินส์ครับ
ไปค่ะลูกขา
บรูไน
บรูไนครับ
บรูไน
ไทยครับ
บรูไนและก็
ติมอร์เลสเต
ติมอร์เลสเต
มอเลสเตนะคะอ่านี่คือประเทศเพื่อนบ้านนะคะนะนี่คือที่ตั้งของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูความคล้ายคลึงกันค่ะ ในด้านต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะค่ะมีความหลากหลายนะคะด้านเชื้อชาติภาษา และ ลักษณะการเมืองการปกครองนะคะแต่ก็มีความคล้ายคลึงกันหลายด้านค่ะเช่น นี้นะคะนี่ก็คือมีรากฐานทางอารยธรรมจีนแล้วก็อินเดียเหมือนกันเลยค่ะนะฮะ ต่อไปนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติคล้ายคลึงกันค่ะเช่นเป็นแหล่งปลูกข้าวของโลกนะคะมีป่าไม้ยางพาราเครื่องเทศแร่ต่างๆนะคะเช่นแร่อะไรบ้างคะแร่ต่างๆเช่น
ดีบุก
ดีบุก
ทอง
ทอง
เงิน
เงิน
อัญมณี
อัญมณีนะคะเป็นต้นอันนี้โดยประชากรส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพอะไรลูก
เกษตรกรรมครับ
อ่าเกษตรกรรมมาที่ปลูกข้าวใช่ไหมคะการเกษตรต่อมาค่ะความคล้ายคลึงอีกด้านหนึ่งค่ะลูกก็คือเรื่องของศาสนาศาสนาหลักเลยค่ะในภูมิภาคก็คือ ศาสนาหลักในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือศาสนาพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอะไรคะ
อิสลาม
อิสลาม
อิสลามนะคะอิสลามโอเคค่ะเรามาเรียนมาดูสัญลักษณ์ค่ะ ข้างบนเป็นเครื่องหมายเสมาธรรมจักรค่ะเสมาธรรมจักรเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอะไรลูกที่ลูกเห็นข้างบนสุด
พุทธศาสนาครับ
พระพุทธศาสนา
ศาสนา
พระพุทธศาสนา
ต่อไปค่ะที่เราอยู่ในค่ะโรงเรียนของเราสัญลักษณ์คือไม้กางเขนค่ะมีพระเยซูถูกคลึงด้วยไม้กางเขน อันนี้คือศาสนา
ศาสนาคริสต์ครับ
อิสลาม
แล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับดาวหนึ่งดวงค่ะ
ศาสนาอิสลาม
อิสลามครับ
อิสลาม
ของศาสนาอิสลามค่ะค่ะลูกขาบางประเทศนะคะ พูดภาษาภาษาที่พูดอะค่ะก็จะคล้ายคลึงกันนะคะเช่น ภาษาไทยกับภาษาลาว ไทยกับลาวนะพูดคล้ายกันเลยที่ที่บ้านพี่เมืองน้องนะคะ Bahasa มาเลเซียกับ Bahasa อินโดนีเซียคำว่า Bahasa Bahasa ก็แปลว่าภาษาก็ภาษาของมาเลเซียกับอินโดนีเซียภาษาก็จะคล้ายคลึงกันนะคะคล้ายคลึงกันเหมือนกับไทยกับลาวนี่แหละค่ะคล้ายคลึงกัน ต่อมาด้านความสัมพันธ์ค่ะลูกมีความคล้ายคลึงนะคะความสัมพันธ์อันดีต่อกันและมีความร่วมมือกันนะคะเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหรือว่าอาเซียนนะคะเพราะเพื่อร่วมมือกันในด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะคะนี่คือเรื่องของความคล้ายคลึงนะคะ อ่าทีนี้ลูกดูค่ะประเทศเพื่อนบ้านของเราอะค่ะ มีพรมแดนกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะคะแต่ประเทศไทยของเราค่ะที่เราเห็นชัดเลยค่ะ ที่บนสุดเลยค่ะนะมีพรมแดนติดต่อกับประเทศอะไรนะคะ
เมียนมาครับ
เมียนมาครับ
แล้วก็
ลาวครับ
ลาว
นี่คือทิศเหนือใช่ไหมคะ ซึ่งเมียนมานะคะพรมแดนของไทยเนี่ยค่ะติดกับเมียนมาเนี่ยมันมาจากเหนือลงมาถึงที่ตะวันตะวัน ตกเลยใช่ไหมคะ ส่วนลาวเนี่ยค่ะนะคะ ส่วนลาวเนี่ยนะ ทางด้านทิศเหนือเนี่ยแล้วก็โยงมาถึงตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือ
นะคะ มาถึงตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะของลาวนะตะวันออกด้วยนะคะ ส่วนกัมพูชา นะคะกัมพูชานี่จะติดทิศเดียวนะคะทางทิศ ตะวัน ออกเฉียงเหนือนะคะตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้ค่ะนะคะกัมพูชา ส่วนประเทศมาเลเซียนะคะจะมีพรมแดนกั้นกับประเทศไทยอยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทยของเรานะคะใต้สุดเลยก็คืออำเภอตรงนี้ค่ะ อำเภอ เบตงจังหวัดอะไรคะ ใต้สุด ของประเทศไทย
ยะลาครับ
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปตรงนี้ค่ะเหนือสุดยอดแดนสยามของประเทศไทยก็อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัด
เชียงรายค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะคะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะส่วนใต้สุดก็คืออำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ เรามาดูพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประเทศแรกเลยนะคะก็คือ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะเมียนมามีหลวงเมืองหลวงก็คือ เนปิดอ
เนปิดอว์
อ่าเนปิดอโอเคเนเนปิดอเป็นเมืองหลวงของเมียนมาคุณครูอยากจะฟังเสียงของ อ่าธัญลักษณ์ก่อนค่ะ อ่านประวัติความเป็นมาของทางประวัติศาสตร์ของประเทศเมียนมาให้ฟังหน่อยค่ะเริ่ม
เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ ได้แก่ อาณาจักรพยูหรือศรีเกษตร นับถือพระพุทธศาสนาทางตอนเหนือ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรพุกาม ทางใต้เป็นอาณาจักรจักรมอญ จักรมอญไหมคะ
อ่านว่าทางใต้เป็นอาณาจักรมอญโอเคนะคะธัญลักษณ์เดิมเนี่ยนะคะ นะเมียนมาเนี่ยค่ะเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณชื่อว่าอาณาจักรพยูนหรือศรีเกษตรใช่ไหมคะนับถือศาสนาอะไรคะลูก
พุทธศาสนาครับ
อ่าพุทธศาสนานะคะอยู่ทางตอนเหนือเป็นที่ตั้งของอาณาจักรพุกามแล้วก็ทางใต้ก็คืออาณาจักรมอญนะคะ บรรทัดถัดไปค่ะขอเป็นฟังเสียงของ วงศธรปีประปานค่ะ
อาณาจักร พุกาม มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ คือ พระเจ้าอโน อโนชา หรือ
พระเจ้าอโนรธาหรืออนิรุทธ
พระเจ้าอโนรธา หรืออนิรุทธ ทรงขยายอำนาจได้กว้างใหญ่ และทำทรงทำลุทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา
โอเคค่ะนะลำพระพุทธศาสนานะคะอาณาจักรพุกามนะมีกษัตริย์ยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าอนุรธาหรือพระเจ้าอนิรุทธนั่นเองนะคะนะต่อมาค่ะอนันตชัยค่ะ
พม่าได้ทำสงครามกับอังกฤษหลายครั้ง จนตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากได้รับเอกราช พม่าก็ได้มีปัญหาการ
ทาง
ปัญหาทางการเมืองมาโดยตลอด และในปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการ พัฒนาประเทศในทุก ๆ ด้านอย่างเข้มอย่างเข้มข้น
อย่าง อย่างเข้มข้นอย่างเข้มข้นนะคะ อย่างเข้มข้นเนาะอ่าอันนี้พม่านะคะได้ทำสงครามหลายครั้งเลย กับอังกฤษนะคะ แล้วก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นได้รับเอกราชนะคะอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หลังจากได้รับเอกราชแล้วพม่าก็ได้มีปัญหาเรื่องการเมืองมาโดยตลอดเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพม่านะคะ ก็กำลังเข้าสู่กระบวนการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านอย่างเข้มข้นทีเดียวนะคะ ส่วนการเมืองการปกครองนะคะ พม่าปกครองแบบอะไรคะ ระบบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
อ่าแล้วก็มีประธานาธิบดีนะคะ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายบริหารนะคะ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะคะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจนี่ก็จะขึ้นอยู่กับภาคเกษตรเป็นหลักเลยค่ะบางพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นที่ราบลุ่มนะคะ เป็นที่ราบลุ่มภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันตกก็มีภูเขา แล้วก็ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนทางชายฝั่งทะเลภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้นะคะ ก็จะทำประกอบอาชีพประมงนะคะ ส่วนทางด้านสังคมและวัฒนธรรมของพม่าจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาฟัง อาทิตยาพรนาคพิมพ์ค่ะลูก สังคมและวัฒนธรรมนะคะ เนื่องจากยังไงลูก
เนื่องจากความหลากหลายทางเชื้อชาติทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นภายในประเทศ และยังมีเรื่องปัญหายาเสพติดที่สืบเนื่องมาจากปัญหา
เชิญถึงน้อย
ชนกลุ่มน้อยตามบริเวณชายแดนค่ะ
โอเคนะคะนี่คือสังคมนะคะนะและวัฒนธรรมนะคะพม่าเนี่ยค่ะนะมีหลายเชื้อชาติเลยนะคะก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในประเทศ ที่สำคัญก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วยนะนะอันนี้ก็คือปัญหายาเสพติดเนี่ยสืบเนื่องมาจากปัญหาของชนกลุ่มน้อยในบริเวณชายแดนนั่นเองนะคะ ส่วนศาสนาประจำชาติของพม่าก็คือพระพุทธศาสนาค่ะภาษาที่ใช้ก็คือภาษาเมียนมานะคะ เมียนมาและก็ภาษาท้องถิ่นของชนกลุ่มน้อยค่ะ อ่าต่อไปนะคะ วัชรากรอ่อนพร้อมไหนลองอ่านเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ พม่าเป็นไงคะลูกเมียนมาเมียนมาเป็นไง
ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูง พระพุทธศาสนิกชนชาวพม่านิยมไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำ ทั้งในวันธรรมดาและวันสำคัญทางศาสนา สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น มหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเป็นศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมา
อ่านะคะ ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมานั่นก็คือมหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งมีความงดงามอลังการมากนะคะ หลายคนมีบางคนอาจจะไปเที่ยวมาแล้วนะคะถ่ายรูปมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยใช่ไหมคะนะน่าเที่ยวทีเดียว สองประเทศที่สองนะคะก็คือประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวมีเมืองหลวงคืออะไรเอ่ย
เวียงจันทน์ครับ
เวียงจันทน์ครับ
เวียงจันทน์นะคะ มีความเป็นมาไหนลองอ่านความเป็นมาของลาวให้คุณครูฟังหน่อยสิ
เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านช้างที่ต่อมาได้แยกออกเป็นสามส่วน
ล้านช้าง ต่อมาได้
สาม
คือ
แยกออก
ส่วน
หลวง
เป็นสามส่วน
คือ
พระบาง
หลวงพระบางตอนเหนือ
คือหลวงพระบางตอนเหนือ
เวียงจันทน์ตอนกลาง
เวียงจันทน์ตอน
และ
เวียงจันทน์
กลางและ
จำปาสัก
ตอนกลาง
และจำปา
ตอนใต้
จำปาสักตอนใต้
ตอนใต้
ถ้าถ้าพร้อมแบบนี้คุณครูจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอ่านของใครใช่ไหมคะเพราะคุณครูขอเป็นรายบุคคลเอาภาริตาสวัสดีค่ะ
ลาวได้ตก
ภาริตาเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะ ค่ะภาริตาอ่านออกเสียงให้คุณครูฟังหน่อย สวัสดีค่ะภาริตาเทือกสุบรรณมาแล้วนะคะ ลาว
ลาว ลาวได้รับเอกราชใน พ.ศ. ปีสองพันห้า
ค่ะ ตกเป็นตก
ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ลาวได้ตกเป็นอาณานิคมของ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ปลายสงครามโลกครั้งที่สองก็ตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้รับเอกราชในปีพศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะโอเคค่ะภาริตา ภาริตาต่ออีกนิดนึงค่ะ
หลังจากที่ได้รับ เอกราชจากฝรั่งเศส ลาวก็ได้มีปัญหาภายในประเทศ เช่น การแย่งชิงอำนาจทางการเมือง จนในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย สิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติได้ปกครองลาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
พรรคประชาชนปฏิวัตินะคะ ปฏิวัติได้ปกครองลาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสนะคะลาวก็ได้มีปัญหาประเทศใช่ไหมคะปัญหาภายในประเทศเกี่ยวกับเรื่องของการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทางการเมืองการปกครองของเราจะใช้ระบบ การปกครองในระบบสังคมนิยมนะคะ
สังคมนิยม
มีประธานประเทศเป็นประมุขของประเทศแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล เศรษฐกิจค่ะข้าวหอม เศรษฐกิจค่ะข้าวหอม พื้นฐาน
อะไรนะคะ
พื้นฐานทางเศรษฐกิจค่ะ
พื้นฐานของเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตรเป็นหลัก มีพืชที่สำคัญ เช่น ข้าว ข้าวโพด ฝ้าย ไม้สัก ยาสูบ เป็นต้น มีทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ดีบุก ยิปซัม ตะกั่ว เหล็ก สังกะสี เป็นต้น แม่น้ำสำคัญคือ แม่น้ำโขง มีทรัพยากรป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีนักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุน ทำอุตสาหกรรมไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์จากไม้
โอเคค่ะข้าวหอมเก่งมากค่ะแม่น้ำสำคัญเลยนะคะ นะของเราก็คือแม่น้ำโขงนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะมีนักลงทุนเนี่ยต่างชาติเข้าไปลงทุนทำอุตสาหกรรมป่าไม้เยอะแยะมากมายนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไม้นะคะเพราะลาวปัจจุบันเนี่ยก็จะเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมเรื่องไฟฟ้าด้วยค่ะจากการลงทุนนะที่เราจะเห็นก็คือเรื่องของการสร้างเขื่อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ ต่อมาด้านสังคมและวัฒนธรรมปิยพัฒน์ส่งเสริมลูก
มีหลากหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว ที่เหลือเป็นชนกลุ่มน้อย เช่น ละว้า ไท ม้ง เย้า
อ่าชนกลุ่มน้อยของเราเช่นละว้าไทยม้งเย้านะคะนะอันนี้มีความหลากหลายเรื่องด้านของเชื้อชาติส่วนศาสนาประจำชาติของเราก็คือพระพุทธศาสนานิกายอะไรคะลูก
เถรวาทครับ
นิกายเถรวาทนะคะนิกายเถรวาทนะ นันทิพัฒน์ช่วยเรืองภาษาที่ใช้คือภาษาลาวนันทิพัฒน์คะแล้วก็ภาษาท้องถิ่นก็คือของชนกลุ่มน้อยนันทิพัฒน์ช่วยเรืองอ่านและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมค่ะ
เป็นประเทศที่มีความสงบสุข มีความเป็นมิตร มีวิถีชีวิตเรียบง่ายและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์ เด่นของชาวลาว ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อ่านะคะนี่ดึงดูดนะคะวิถีชีวิตเรียบง่ายรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดึงดูดวิถีชีวิตนะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะเป็นเอกลักษณ์เด่นของเราเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะที่เหลือก็จะเป็นของประเทศเวียดนามนะคะต่อในคาบถัดไปนะคะที่เราจะนัดกันทบทวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชาประวัติศาสตร์นะคะก็ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะจากที่เรานั่งฟังเมื่อสักครู่นะคะที่ผ่านมา ให้หนูเขียนลงไปในสมุดเลยค่ะนะคะว่า จงตั้งคำถาม พร้อมเฉลยคำตอบที่ถูกต้อง เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านมาสิบข้อนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้การบ้านกี่ข้อคะลูก
สิบข้อครับ
สิบข้อ
ข้อนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ